เปิดเลยได้ไม่เสียเวลา เรามีทั้ง ไม่ได้อัดสุดมานะคืออัดเอาแค่ลูกเต๋ามาเฉยเพราะว่าเดี๋ยวเราได้การันตีอยู่แล้วไง ผมดองรอแฟรี่คิงเข้าเมื่อไหร่ฝากด้วยนะฮะจัดไปน้อง ไม่มาแล้วเบสิกกูดูทรงละ ไม่มีให้ผมหน่อยนะครับ เอางี้ แสงมืดขอเป็น แฟรี่แสงหรือไม่ก็เมจิกไนท์มืดขอสองตัวนี้พอ หุย เฮ้
影の存在に気づいた？
หนึ่งหมื่นเพชร ที่เราจะต้องเสียไป มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง เฮ้ย เฮีย
獲物を狩るまで俺は止まらない。
บีและแส ตัวใหม่ตัวใหม่ มาแล้วดิแล้วเขามาแล้วดิจังหวะนี้ โอเค คุยกันได้อย่างนี้ วอร์มก่อนเขาเรียกวอร์ม หนึ่ง สอง สามไม่เป็นไร สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งตัว เก้าอีกตัวหนึ่งสิบโอเคไม่โลภ ขออีกตัวหนึ่งนี่คือไม่โลภแล้วนะ จากตรงนี้ ผมเคยเปิดได้แล้วนะสามใบสองตัวคนดู จากรางวัลอารีนาครับ Yes Yes
高速で片付けちゃうわよ。
อีกหมื่นเพชร อีกหมื่นเพชรแม่ อ่ะอีกสองที นะครับหนึ่ง สองเอขออีกตัว ขออีกตัวเกม อืม มา มา โอ้โห โอเค ไอ้เยเพชรมีหมื่นห้า โอเค อ่ะอีกหนึ่งการันตี ไป เฮ้ย
影の存在に気づいた？
โอ้โห ซ้ำกระจายโอ้ย ต้องเติมเพชรเพิ่มครับคุณผู้ชมเหี้ยเป็นไปได้ว่ะสี่ตัวว่ะคนดูเปิดนิดเดียวแต่ได้สี่แต่ซ้ำไปสาม มา อยากได้ตัวอะไรครับตัวไม่ซ้ำครับไปที่เผลอ
一緒に強くなれるって信じてる。
หุย ว้า โอ้โห ขอลุ้นแบบตื่นเต้นเดียววะ เฮีย มันจะได้ลุ้นนานๆหน่อยจะได้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเออ ขอเสียงผู้หญิงทุกดอก
爆撃開始。
<laughs> เฮีย เกมวู้ ได้ยินเสียงก็รู้แล้วตัวอะไร ตัวที่สอง เสียงผู้หญิงก็ฟันดาบ
あなたの先に光があらんことを。
โอ้จอกอีก เฮ้ย ไม่ใช่จอกปะวะมันมันมีเสียงเป้งอย่างนั้นวะไม่ใช่ล่มด้วยอ่ะเฮ้ยตัวอะไรวะท่าแสงด้วยไม่น่าใช่จอกนะ ไม่ใช่โพด้วย ว้าวว้าวเย้ เย้ จัดให้แล้วคุณกันผมบอกแล้วเสียงมันไม่คุ้นเออเติมอีกโอ้ เกมอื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 มเออ ตัวสุดท้ายครับชิลละ ตรงนี้ขอเมจิกไนท์มืดอีกสักตัวหนึ่งละกันเออเผื่อเอาไปแบบจังหวะดาร์ฟแบบว่าฟอร์สแบนนะเออ หนึ่งสอง ผู้หญิงฟันดาบผู้หญิงฟันดาบผู้หญิงฟันดาบ ผู้หญิงฟันดาบผู้หญิงกระแทกโล่ ผู้หญิงฟันดาบผู้หญิงกระแทกโล่
悪を罰することこそ我が使命。
พาราล้านเปอร์เซ็นต์พาราล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเสียงมันเป็นพารามืดปะมาดู ไอ้เหี้ย ว้าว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  เย้ เย้ ของแท้ ของแท้วันนี้เกมจัดไทยโอ้คุมจัดประหลาดบอกโอ้โห ตึงเกินไอ้เหี้ยเจมบอกไปเติมเพิ่มไปเติมเพิ่ม เฮ้ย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 เกมเกมเกม โอเค อ้าว Task Manager ก็ไม่ได้โอเค ข้างจริงๆข้างคือแฟรี่แสงคือตอนนี้ได้มาคือมันได้เปรียบคนอื่นสองเดือนเว้ยแฟรี่แสงมันเก่งมากนะครับคือเริ่มมาคือมึงมีปีกแปดวิอะ